สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเสื้ออีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นปก เป็นคอตั้ง หรือบางคนก็เรียกคอจีนนะคะ อาจารย์จะสอนแบบง่ายๆ เสื้อกระดุมผ่าหน้า แต่จะเป็นแขน กลีบดอกไม้รูดหัวแขนนะคะ แขนสั้นนะคะ หรือบางคนก็จะเรียกว่ากลีบบัวก็ได้ค่ะ เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็นำโครงเสื้อที่อาจารย์เคยสอนมาทุกครั้งที่มาเรียน ขนาดตัวก็แล้วแต่นักเรียนนะคะว่าจะเอารอบตัวรอบอก ขนาดไหน แล้วแต่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ แบบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหม เป็นคอจีนหรือคอตั้ง นะคะ เป็น ถ้าบางคนคอจีนเขาก็จะเป็นมนมน อันนี้ก็คอตั้งมันก็ไม่มนนะคะ แล้วก็ เสื้อผ่าหน้าติดกระดุมหน้านะคะ แล้วก็แขนเป็นแขนกลีบดอกไม้ หรือบางคนก็เรียกว่ากลีบบัว รูดหัวแขนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เราก็ทำขนาดเสื้อ ที่นักเรียนต้องการนะคะ โดยที่เราก็วัด จากเส้นศูนย์กลางหน้านะคะ เส้นอก นะทำชิ้นหน้าก่อนนะคะ ที่เราต้องการนะ ขนาดตัวตามที่นักเรียนต้องการนะคะ ความยาวเสื้อ บางคนชอบแค่เอว ก็แค่เอวนะคะ บางคนชอบเลยหน้าท้องไปหน่อยก็ได้นะคะ อันนี้เส้นศูนย์กลาง นี่เวลาเราทำ เสื้อติดกระดุมหน้าก็ต้องมีสาบเสื้อ ประมาณ2เซน เซนครึ่งถึง2เซนก็แล้วแต่นะ เส้นนี้จะเป็นเส้นศูนย์กลางหน้านะ ความยาวเสื้อ ของอาจารย์แค่นี้นะ อันนี้คือเส้นเอวก็ติ๊กไว้นะคะ อย่างที่เคยบอก ต้องติ๊กเส้นเอวทุกครั้ง เอวถึงใต้แขนก็17เซนนะคะ บ่าหน้าก็ตามแต่ที่นักเรียนต้องการ นักเรียนวัดเท่าไหร่ก็ตามนั้น คอ ไหล่วัดจากจุดคอมาตามที่เราต้องการ 12 หรือ 13 เซนก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็วาดวงแขนมา นะคะ เสร็จแล้ว เราวัดจากศูนย์กลางหน้าที่เส้นคอนี่ลงมาประมาณสัก เซนครึ่ง 1.5 เซนนะ 1.5 หรือ 2 เซนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ อาจารย์ก็เอา 1.5 เซนนะคะ แล้วด้านข้างจากจุดคออาจารย์ก็วัดมาเซนหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วเราก็วาดมา อันนี้ให้เป็นจุด A อันนี้ให้เป็นจุด B นะ เสื้อชิ้นหน้าเราได้แล้วนะ แล้วเราก็มาทำเสื้อชิ้นหลังต่อ ก็อกก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ ความใหญ่ของอกก็แล้วแต่ ที่นักเรียนต้องการ ความยาวเสื้อ จุดเอวติ๊กไว้ทุกครั้งนะคะ เอวถึงใต้แขนในเมื่อชิ้นหน้า 17 ชิ้นหลังก็ต้อง 17 เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเส้นศูนย์กลางหลัง ผ่าหน้ามันก็จะเป็นสันทบหลังนะ ชิ้นหลัง บ่าหลังเท่าไหร่แล้วก็วัดไป ไหล่ต้องการ 12 หรือ 13 ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ หรือบางคนตัวเล็กบางทีไหล่ก็ 11 ก็มีนะคะ บางคนตัวเล็กก็มี ก็แล้วแต่ แต่โดยมาตรฐานแล้วไม่ก็ 12 13 บางคนก็ตัวใหญ่หน่อย ท้วมหน่อยก็บางทีก็ 14 15 ก็มีนะ แล้วแต่นะคะ ชิ้นหน้าในเมื่อเราวัดข้างคอเนี่ยเข้าไปเซนหนึ่ง ชิ้นหลังก็ต้องวัดเข้าไปเซนเหมือนกันนะคะ คอหลังก็วัดลงมาเซนครึ่ง นะคะ แล้วก็วาดคอมา เสร็จแล้ว เราก็วาด เราก็วัด เราจะมาทำปก คอตั้งนะคะ วัดจากจุด A ไปหาจุด B คือคอหน้า จากจุด B ไปหาจุด C คือคอหลังว่ายาวเท่าไหร่ แล้วก็วัดไว้นะคะ จะใส่ถึงแค่ศูนย์กลางนะคะ คอตั้งเนี่ยค่ะ คอหน้าคอหลังเท่าไหร่ นะคะ ก็มาทำคอ อันนี้จะเป็นคอจีนแบบง่ายๆนะคะ อาจารย์ก็จะมาตีเส้นตรง อาจารย์ลงสีดำก่อนนะ วัดว่า A B เท่าไหร่ อันนี้ก็คือ จุดนี้ก็คือจุด B นั่นแหละ B C ยาวเท่าไหร่ รวมกัน ทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็มาตีเส้นตรง นะคะ สมมติของอาจารย์ได้ 23 อาจารย์ก็จะวัดมา 23 เซน อันนี้มันจะแค่ครึ่งคอนะ นะ เสร็จแล้วคอตั้งเนี่ย เราจะเอาสัก 3 เซน เราก็วัดไป ตีเส้นตั้งฉากขึ้นไป เอา 3 เซนเราก็วัดไป 3 เซน แล้วก็ตีตรง นะ อันนี้คือ A ก็คือด้านหน้า อันนี้คือ C ก็คือกลางหลัง EC ยาวเท่าไหร่แบ่งครึ่ง 23 ครึ่งหนึ่งก็ 11 ครึ่ง เป็นจุด B นะคะ แล้วก็วัดจากจุด A เนี่ย ขึ้นไปสัก 1 เซน แล้วก็วาดโค้งมา เสร็จแล้วก็วัดจากเส้นสีน้ำเงินเนี่ย วัดให้ได้เท่าเดิมคือ 3 เซนนะคะ อันนี้เป็นจุด E อันนี้เป็นจุด F EF ยาวเท่าไหร่ ก็แบ่งครึ่งเหมือนกัน นะ วัดเส้นสีน้ำเงินเนี่ยขึ้นไปให้ได้เท่าเดิมคือ 3 เซน เสร็จแล้วก็ลาก จากจุด E มาหาจุด G จากจุด G มาตามเส้นสีน้ำเงิน นะคะ เสร็จแล้วเช็คเส้น AC เนี่ยให้ได้เท่ากับผลลัพธ์ ที่เราทำไว้ตั้งแต่ที่เราหาได้นะ คือ 23 เซนนะ อาจารย์ก็จะต้องเช็คเพราะมันจะต้องไปเข้ากับคอ ว่ามันได้ 23 เปล่า 23 อยู่ไหนก็ตรงนั้น แล้วเราก็ตีตั้งฉากขึ้นไป พอตีตั้งฉากขึ้นไปเสร็จเราวัดเข้าไป 1 เซน ก็จะเป็นรูปนี้นะ ก็จะเป็นคอตั้งแบบง่ายๆนะคะ ใส่สบายๆนะ ได้ไหม นะคะได้เสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ นะ ได้เสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลัง ทางด้านหน้าเนี่ยเผื่อยื่นเข้าไปประมาณสัก6 เซนก็คือเป็นสาบที่เราจะพับเข้าไปอยู่ข้างในนะ เนี่ย นะคะ นะ เวลาเจาะกระดุมเขาก็จะเจาะตรงเนี้ย กระดุมมีกี่เม็ดล่ะเนี่ย นะคะเจาะไปห่างกันประมาณสัก7 เซนก็ได้นะคะ กระดุมแล้วแต่เม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะเนี่ยเขาจะพับเข้าไปข้างในนะคะ อย่างน้อยๆเผื่อไว้สัก6 เซนนะคะ ชิ้นหน้าเป็นอันเสร็จชิ้นหลังเสร็จ คอตั้ง แบบง่ายๆถ้าเป็นคอจริงก็แค่วาดโค้งเองค่ะ วาดให้เป็นรูปโค้งนะคะ ถ้านักเรียนบอกโอ้ย3 เซนใหญ่ไปอาจารย์หนูเอา2 เซนครึ่งหรือเอานิ้วหนึ่งก็แล้วแต่ตามสะดวกตอนนี้เราก็มาทำแขน แขนอาจารย์ก็มาจากแขนที่อาจารย์เคยทำนั่นแหละ อันนี้อาจารย์เอาความยาวแขนแค่20 เซนเสร็จแล้วอาจารย์จะมาแยกรูดนะคะ อาจารย์ก็จะตัดเส้นศูนย์กลางเนี่ย ตัดมาถึงปลาย แล้วแทรกกระดาษออกไปข้างละ10 เซนก็คือ20เผื่อรูดนะคะ รูดมากรูดน้อยก็แล้วแต่นักเรียน ไม่ว่ากัน ก็ตีเส้นตรงก่อน ตีเส้นตรงก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาวางว่า ถ้าอาจารย์10 เซนมากไปก็เอา8 เซนนะคะ อาจารย์เอา8แล้วกันเดี๋ยวมันจะเยอะไป ข้างละ8 เซน อาจารย์ตีเส้นศูนย์กลางก่อนเนาะแล้วอาจารย์ถึงค่อยมาวัดจากศูนย์กลางออกมาข้างละ8 เซนนะ ข้างละนะ อันนี้คือเผื่อรูดนะคะรูด นี่8 เซนอยู่นี่ติ๊กไว้ก่อนก็ได้ นะ ปลายเป็นจีบก็จับจีบไป จับให้มันเรียบไปนะคะ ไม่ได้วัด8เซนอยู่ไหน วัดซะก่อนนะ8เซนอยู่ไหนข้างละ8นะ ถ้ามากไปก็หดไปนะคะหรือข้างละ6ก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ เสร็จแล้ว พอเราวัดได้แล้วเนี่ย เราก็วาด นี่หัวแขนเดิมใช่ไหมคะ เราก็วัดจากหัวแขนเดิมเนี่ยขึ้นไปสัก3เซน3เซนเนี่ยก็คือ เป็นแขนที่รูดหัวแขนนะคะเผื่อไว้ แต่นักเรียนต้องเช็ควงแขนเสื้อ ทุกครั้งต้องเช็ควงแขนเสื้อให้ได้ ให้วงแขนของเสื้อกับแขนให้ได้เท่ากันนะ ก่อนที่จะมาแยกนะแต่ของอาจารย์อาจารย์ไม่ได้เช็คนะคะอาจารย์เช็คไว้เรียบร้อยแล้วของอาจารย์ เสร็จแล้วนี่คือหัวเดิมของเรายกขึ้นไป3เซนเสร็จแล้วนักเรียนก็วาดหัวแขนเนี่ย ให้มันสวยแหละ ใช้สีดำก่อนแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวมันต้องมาลงสีอะ วาดให้สวย นะคะ นักเรียนอาจจะถามอาจารย์ว่าวาดให้สวยยังไงนักเรียนก็ดูที่อาจารย์วาดแล้วกัน สังเกตดูที่อาจารย์วาดอาจารย์จะไม่วาดไปหาวงแขนเดิมเห็นไหม อาจารย์จะวาดวงแขนใหม่เลย ซึ่งถ้าถามว่า นักเรียนบอกว่าโอ้อาจารย์ หนูดูไม่ค่อยออกก็นักเรียนก็สังเกตดูแล้วกันนะคะ ว่าอาจารย์วาดลักษณะไหนดูซิว่าอาจารย์วาดเนี่ยเข้าไปจากรอยเดิมมันจะมีรอยเดิมอยู่ใช่ไหม นี่คือวาดแล้วให้มันสวย นะคะ เสร็จแล้ว เราก็มาดูว่า แขนกลีบดอกไม้ จุดนี้อาจารย์จะเอาจุดตรงที่วัด8เซนทั้งสองข้างนะค่อยๆวาด จากด้านข้างแขนใต้แขนเนี่ยนะคะวาดมา ค่อยๆวาดมา วาดมาให้มัน จอยกับตรง8เซนของอาจารย์เนี่ยค่ะ วาดให้สวยอ่ะนะ เห็นไหม อาจารย์ลงสีอะนะ ก็คือ จะป้ายกันอยู่นะ อันนี้คือเส้นศูนย์กลางนะ ดูว่าเส้นเดิมของอาจารย์น่ะมันเป็นยังไงและเส้นใหม่เป็นยังไง เส้นเดิมเห็นไหมเนี่ยเส้นอันนี้นะเห็นไหมอาจารย์วาดใหม่เนี่ย นักเรียนก็ต้องพยายามดูแล้วก็วาดให้คล้ายๆใกล้เคียงกับของอาจารย์ไม่ต้องคงไม่เหมือนแล้วค่ะเพราะมือไม่เหมือนกันเนาะ นะ อันนี้คือสีแดงนี่ก็มาดูสีน้ำเงิน น้ำเงินก็จะป้ายมาข้างนี้นะคะ มันตัดกับศูนย์กลางตรงนี้ก็ต้องตัดตรงนี้นะคะตัดจุดกันตรงนี้นะ เห็นไหมเนี่ยมันตัดนี่ศูนย์กลาง อันนี้ป้ายมานี่มันตัดอยู่ตรงนี้นักเรียนก็ต้องวาดตัด ผ่านตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ค่อยไปหาด้านข้างเหมือนกัน บางทีเขาเรียกแขนกลีบดอกไม้หรือแขนกลีบบัวนะ ตรงหัวตรงเนี้ยมันจะใช้ร่วมกันนะเนี่ย ศูนย์กลางก็คืออันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็จะลอกออกมาให้นักเรียนเห็นเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราก็ลอกมาเลย อาจารย์ก็จะลอกเส้นสีน้ำเงินมาชิ้นหนึ่งสีแดงมาชิ้นหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องลอกออกมานะคะ เส้นศูนย์กลางของแขนสำคัญนะคะ เพราะมันต้องเอามาซ้อนกัน สีน้ำเงินนะ อาจารย์ก็ลากตามที่ ศูนย์กลางก็ต้องกิ้ง ก็ต้องเอามาทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเอามาซ้อนกัน เพราะมันจะเป็นป้ายกัน พอป้ายเสร็จแล้วถึงค่อยมาเดินรูดหัวแขนนะ เสร็จละ สีน้ำเงิน นะ เราได้แล้วนะ สีน้ำเงิน เสร็จแล้วเราก็มาทำสีแดง จิ้งสีแดง ลอกสีแดงออกมา ศูนย์กลาง แขนต้องเอามาทุกครั้งนะคะ เราลอกเสร็จแล้วเราก็ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ลอกมาแล้วเนี่ย นักเรียนจะเอา เนี่ย ก็วางเส้นศูนย์กลางกับศูนย์กลางก็คือปลายตรงเนี้ยเราจะใช้กุ้นหรือจะใช้พับเย็บเล็กหรือพับเย็บประมาณสักเซนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า ทำยังไงถึงสวยจะกุ้นหรือจะพับ ใช้ผ้ามาเย็บกลับ หรือว่าจะใช้เย็บริมเล็กๆถ้าเป็นผ้าบางอย่างผ้าชีฟอง หรือผ้าแก้วหรืออะไรเงี้ยก็ใช้เย็บริมเล็กๆเอาหรือใช้ ผ้าเย็บกลับทั้งชิ้นก็แล้วแต่นะคะ และเสร็จแล้วเราก็เอามาเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มาวางซ้อนกันอย่างนี้นะ คะพอซ้อนเสร็จเราก็ลูดเนี่ย เราก็ลูดหัวแขนแล้วก็ลูดเข้าไปแล้วก็ต่อใต้ท้องแขนนะคะ มันก็จะเหมือนแขนกลีบดอกไม้ล่ะค่ะ ลองเอาไปทำดูแล้วกันนะคะเนี่ยลองไปทำดูนะเนี่ย เอาวางซ้อนกันอย่างนี้นะคะ ปกติมันจะเป็นคนละชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ นะลอกมาเป็นรูปนี้นะคะ เนี่ยเป็นรูปนี้สีแดงก็เป็นรูปนี้แล้วเอามาซ้อนกันศูนย์กลางกับศูนย์กลางซ้อนกันนะคะ ซ้อนกันเสร็จก็เดินรูดหัวแขนนะคะ รูดสักสามรูดประมาณสัก3เส้นนะคะแล้วก็รูดให้ได้เท่ากับวงแขน นะคะรูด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 ให้เท่ากับวงแขนแล้วก็ต่อใต้ท้องแขน ก็เป็นอันเสร็จแขนกลีบดอกไม้นะคะ จะเอาทางนี้ไว้ข้างหน้า นะคะ อันนี้ไว้ข้างหน้า หรือว่า จะเอาป้ายนี้ ไว้ข้างหลังแล้วแต่จะเลือกนะคะแล้วแต่จะเลือกนะเนี่ยจะไว้หน้าหรือไว้หลังก็แล้วแต่เนี่ย เห็นไหมจะไว้หน้าหรือหลังนี่ก็แล้วแต่นะ ป้ายอ่ะเสร็จแล้วป้ายแล้วเราก็ไปรูดซะ แล้วแขนมันก็จะออกมาสวย อันนี้แขนความยาวจานประมาณสัก20 เซนนะถ้าหนูบอกว่าหนูอยากได้แขนสั้นกว่านี้หนูก็เอาสัก18เนาะ18ก็ยังได้นะ ความยาวแขนนะคะตกลงวันนี้อาจารย์สอนเสื้อ ผ่าติดกระดุมหน้านะคะ คอตั้งนะคะ เสื้อ นะคะผ่าติดกระดุมหน้าคอตั้ง แขนก็เป็นแขน กลีบดอกไม้หรือบางทีเขาก็เรียกว่ากลีบบัวนะคะต้องปั๊มต้องก๊อปปี้ออกมาเป็น2ชิ้นอย่างนี้แล้วก็มาซ้อนกันนะคะซ้อนกันก็คือเอาศูนย์กลางกับศูนย์กลางซ้อนกัน แล้วถึงค่อยไปเดินรูดรูดแล้วต่อใต้แขนเอาตรงริมตรงนี้ หนูจะใช้เย็บริมหรือจะใช้เย็บผ้าเย็บกลับทั้งชิ้นหรือจะใช้กุ้นก็แล้วแต่แบบที่หนูต้องการหนูก็ลองไปทำดูนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จบคลิปเสื้อคอตั้งแขนกลีบดอกไม้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ